Fingers down my spine. Girl, you look mighty fine. Oh, won't you rub your fingers down my spine? Girl, you look mighty fine.
สวัสดีครับ วันนี้ผม Taoie วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็มาแนะนำไอเทมใหม่ ก็เป็นไอเทมลับอีกชิ้นหนึ่ง ซึ่งก็มีน้องมาบอกผมนะครับว่าตอนนี้มีไอเทมลับโผล่มาอีกแล้วนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้เลย Olmec Mask ไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่านะครับ โอเค มาดูหน้าตามัน มันก็จะเป็นหน้ากากโบราณนะครับ หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้เลย ซึ่งวิธีได้มาเนี่ยก็ไม่ยากเลยนะครับ ก็แค่เราต้องกดเข้าไปในลิงก์นะครับ เดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ลองกดไปที่ลิงก์ มันก็จะมาที่ไอเทมชิ้นนี้ แล้วเราก็จะได้ไอเทมชิ้นนี้มาใช้ฟรีๆเลยนะครับ ซึ่งไอเทมชิ้นนี้น่าจะได้รับการสปอนเซอร์มาจากหนังเรื่องเดิมที่ผมเคยบอกนะครับ นี่เลยครับ ข้างล่างเนี่ยครับผมเวลาเราดูคลิปนะครับ ข้างล่างก็จะมี description ตรงนี้ครับ ก็สามารถกดไปที่ลิงก์ เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้ อันนี้เป็นของคลิปเก่านะครับ ซึ่งคลิปใหม่เนี่ย ผมยังไม่ได้ลงคลิปไปมาเลย ไม่สามารถแสดงตัวอย่างให้ได้ดูได้นะครับ ก็จะประมาณนี้ผมจะลงลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ก็สามารถกดลิงก์เข้าไปได้เลย ก็จะได้ไอเทมนี้มาเลยนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าเวลาเราใส่ไอ้เจ้าตัวเนี้ยแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ใน My Place นะครับ ก็เป็นด่านของตัวเราเองนะครับ ซึ่งนี่ครับ คือหน้ากากที่ผมทดลองเอามาใส่ แต่เหมือนกับว่าเวลาเราใส่แล้วผมเรามันจะหายไปหมดเลยนะครับ เหมือนมันแทนที่ทั้งหมดเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ นี่หน้าตาก็เป็นงี้เลย ใส่ <laughs> ก็ดูเหมือนกับว่าเราเป็นชนเผ่าโบราณเลย แต่หัวล้าน <laughs> นะครับ ก็หน้าตาประหลาดประหลาดไปนิดนึงนะครับ ก็ทำได้ไม่ยากนะครับ ใครอยากได้ชิ้นนี้ไปใส่อวดคนอื่นก็ลองทำตามที่ผมบอกนะครับ ก็ไปที่ใต้คลิปนะครับ จะมีปุ่มให้กดนะครับ พอกดไปมันจะขยาย description มา แล้วเราก็เข้าไปที่ลิงก์นะครับ แล้วมันก็จะเข้าไปที่ไอเทม แล้วเราก็จะได้มาฟรีนะครับ ก็ต้องรีบเอามาก่อนนะครับ ต่อให้เราไม่ได้ใส่อะไรเงี้ย เราก็เก็บมาไว้เป็นคอลเลกชันนะครับ เป็นของสะสมได้ เพราะว่าเวลาหมดอีเวนต์แล้วเนี่ย ของชิ้นเนี้ยมันอาจจะกดซื้อไม่ได้ หรือหาไม่ได้แล้วนะครับ ก็ไปลองกันดูนะครับ สำหรับไอเทมชิ้นนี้ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ